ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่หนึ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวกุลนันท์ อัฐนาค ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเก่าน้อยโนนรังวิทยาเสริม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เกิดเมื่อวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขานาฏยศิลป์ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประวัติด้านการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเก่าน้อยโนนรังวิทยาเสริม รวมอายุราชการ หก เดือน ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั่วโมงการสอน ประกอบด้วย วิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก วิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงห้า วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก วิชาป้องกันการทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กิจกรรมชุมนุมนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก กิจกรรมแนะแนว ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ รวมชั่วโมงการสอน ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นางสาวกุลนันท์ อัฐนาค ตำแหน่งครูผู้ช่วย ได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากโรงเรียนให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง เป็นครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบหก สอง ครูเวรประจำวันจันทร์ สาม ครูที่ปรึกษาชุมนุมนาฏศิลป์ และงานอื่นๆตามฝ่ายที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาดังนี้ งานพัสดุดูแล คุมบัญชี เบิกจ่ายพัสดุ ผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย คุณครูกุลนันท์ปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนดของทางองค์กร รวมทั้งการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ มาทำงานตรงเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม ยึดหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต อีกทั้งปฏิบัติตนตามกฎหมาย และทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม สอง คุณธรรมจริยธรรม คุณครูกุลนันท์ดำรงตนตามหลักพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม คุณครูกุลนันท์เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา มีการส่งเสริมศาสนกิจทางศาสนาที่ตนเองนับถืออย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งปฏิบัติตนด้วยความเต็มใจ ที่ให้บริการแก่ผู้อื่นด้วยความเต็มใจ และมีจิตอาสาในการร่วมงานกับชุมชน สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู คุณครูกุลนันท์ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาตนเอง ติดตามข่าวสารและเข้าอบรมเทคนิคใหม่ๆ เพื่อนำมาช่วยพัฒนาการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้ ทักษะ และทันต่อเหตุการณ์ มีความรักเมตตา ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ไม่ปฏิบัติตนในทางลบต่อองค์กร โดยยึดหลักความสามัคคี และยึดมั่นในการปกครองของระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คุณครูกุลนันท์ตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต มีความรู้ความเข้าใจในหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู คุณครูกุลนันท์ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า และจัดสื่อการสอนให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงและพัฒนาการสอนอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ เสียสละเวลาของตน มีความมุ่งมานะ และคอยช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้เรียนในด้านต่างๆ เป็นกำลังใจและให้คำแนะนำเสมอมา หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในอาชีพ คุณครูกุลนันท์มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ ยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนร่วมงาน ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง จัดการเรียนการสอน คุณครูกุลนันท์ได้ศึกษาตัวชี้วัดจุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ เพื่อเตรียมสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ใช้รูปแบบการสอนที่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ตามที่ต้องการ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมสนับสนุนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม และการประเมินผลการเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน คุณครูกุลนันท์ได้จัดทำบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรม งานเดี่ยว และงานกลุ่ม ตามความเหมาะสมกับกิจกรรม โดยมีการอบรมคุณธรรม จริยธรรมในทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สาม การพัฒนาตนเอง คุณครูกุลนันท์หมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อนำมาปรับปรุงใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน สี่ การทำงานเป็นทีม คุณครูกุลนันท์ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู ตลอดจนสร้างเครือข่ายวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา คุณครูกุลนันท์มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ได้แก่ ปฏิบัติหน้าที่งานพัสดุของโรงเรียน ด้วยความซื่อตรง สุจริต และตรงเวลา หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี คุณครูกุลนันท์ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อวิดิทัศน์ เพื่อช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องความถนัด และความต้องการของผู้เรียน จากการปฏิบัติหน้าที่ในปีการศึกษาที่ผ่านมา คุณครูกุลนันท์ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ และประสบผลสำเร็จตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ตลอดจนการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ จนได้รับคำชื่นชมและความภาคภูมิใจดังนี้ หนึ่ง นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประเภท นาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง สอง นำนักเรียนแสดงพิธีเปิดกีฬาภายในโรงเรียน สาม นำนักเรียนร่วมแสดงงานมาฆปุรณมีบูชา ทะเลธงอีสาน ณ ลานพระธาตุยาคู สี่ นำนักเรียนร่วมกิจกรรมเปิดตลาดโคกหนองนา ตำบลเจ้าท่า ร่วมกับชุมชนตำบลเจ้าท่า ห้า ฝึกซ้อมนักเรียนแสดงในกิจกรรมต่างๆ เช่น งานต้อนรับ งานปัจฉิมนิเทศ เป็นต้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่ให้เกียรติร่วมประเมินผลการปฏิบัติงานของคุณครูกุลนันท์ อัฐนาคในครั้งนี้ คุณครูกุลนันท์ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ